มีใครไม่เล่นบ้าง
ไม่มึงก็ติดคุยกับผีไป
พี่พูดไม่เล่น
อุ้ย
ไม่มีใครกลัวครับ ปากแตกเลยเยี่ยมกระโดด
เพิ่งบ่ายหนึ่งเองไง
ยากไหม
ลุยอดง
ไม่บอกแล้วเขาบอกว่าผีของพี่อ่ะเขารู้มุมกล้องหมด
ถ้าไม่ถ่ายผีก็ถ่ายคน
กูว่าใช้
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
ไอ้นี่ดีกว่าเพราะว่า
อย่าใช้โทรศัพท์เพราะว่ากล้อง
มันสว่างมากกว่าอย่า
ถือว่า
ไม่ได้ไม่อย่าง
ใช้
ไม่ได้ยินนะถือว่ารู้กันอยู่นะโอเคนะตากล้องนะเพราะฉะนั้นห้าม
นั้นจะน้อย
เพราะว่ามันปรับให้อยู่แล้วอ่ะ
หลุดนะ ไม่
ไม่อย่างนั้นกล้องมันจะน้อย
เผลอโดนหน้าผีนี่เรื่องบอกเอ้ยพี่ขอโทษครับ
ใจ
แล้วก็แม่ต่อ
เบอร์หน้าแบบว่า
น้อย
PDPA ดีๆแล้วจับทีม
ก็แยกกันสองทีมก็ไปคนละอัน
ไม่ไม่ ใครไม่เล่นบ้าง
ประมาณนี้ทุกคน
มึงก็ติดคุยกับผีไป
พี่ภูไม่เล่น
อุ้ย
เล่น
ไอ้การที่เป็นคนหน่อย
อยู่อย่างนี้ใช่ป่ะพี่อยากเข้ากล้องนะไม่นะ
ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวคนที่เล่นก็มีฟุกเดี๋ยวก่อน
บอกฉันสักค
สอง
โอ้โหกูเล่น
กูไม่เล่น
บอกว่าถ้ากูเล่นมึงจะเล่น
คนแปดแล้วใช่ไหมตอนนี้
พี่ภูไม่เล่น
ไอ้ฟุกรอบสอง
ฟุกอยู่กูไม่กลัว
เดี๋ยวรอบสองคนเดียว
ต้องไม่ต้องห่วงกูไม่กลัวผีอยู่แล้ว
กูเองเก็บเขาไม่เนี่ย
ของเอ็ก
ไม่มีจริง
เฟกนะทุกคน
ไม่แต่มึงอะต้องบีพี่เขาด้วยเวลาเขาจะเข้ามาตกใจบอกว่าพี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวแต่เขากล้องมึงต้องพูดดีๆเขานะ
ในเมื่อเราตกลงกันไม่ได้อะ
เอาหัวอะไรก็เรื่อง เอาหัวอะไรก็เรื่องไหมจิ๊บ
ใครออกก่อน
ไป
ข่าวกันหมดเลย
ฮะอะไรอ่ะ
ไม่ได้เล่น
3 4 1 2 3 4ลุย
เอาแก๊งพี่อาร์ตพี่เนยหนิง
เอาต้องโทรศัพท์ไปเนาะเดี๋ยวอันนี้เราจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์เข้าไป
ก็ ไม่กลัวแต่ว่ากลัว jump scare
มีเด็กร้องไห้ทุกคน
อุ้มกอดแม่โอ้
เราไม่น่ารอด
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เล่นกันไหมทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียตังค์50 บาทไง
แต่ฮาร์ดเลี้ยงนะทุกคนวันนี้
เฮ้ยโอ้เอาเลี้ยงเหรอ
เรียนนะยังยืมตังค์ที่บ้านอยู่เลย
ว่าเสียฮาร์ด
กูยังยืมตังค์ที่บ้านอยู่เลย กูไปพูดตอนไหนเนี่ย โอ้ปิดซ้ายเลยปิดขวา เดี๋ยวไอ้หนิงยืนตรงนี้กูจะอยู่ข้าง
เข้าไปก่อนแล้วก็
จากพวกไป
ถ้ามาแล้วก็นี่ทำนี่เลยสวย
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ทีมโดยให้ทีมเนยอ่ะเข้าไปก่อนแล้วก็ออกมาแล้วหลังจากนั้นทีมเราก็ค่อยเข้าไป
สวัสดีเรามานี่นะบ้านผีสิงเราจะสิงบ้านเองอะไรมั่วนะไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรมีสาระเลย
ทีมมึงอ่ะเดินเดี๋ยวทีมพวกกูอ่ะวิ่ง ตอนนี้ครับก็คือ กูสามารถจับจุดได้แล้ว ตรงนี้แล้วก็อีทางออกเมื่อกี้ดูจากที่เมื่อกี้เขาวิ่งออกมา
อ๋อจะมีจุดพีคอยู่ตรงจุดนี้จุดหนึ่ง
ได้คุณเดี๋ยวดูนะอย่าวิ่งไล่กูก็พอกูกลัวอย่างเดียว
อันนี้คือเข้าไปเราจะ acting กันใช่ไหมเราไม่ได้กลัวจริง
เราเป็นการแบบคอนเทนต์
ๆ acting กันใช่ไหม
อันนี้เป็นคอนเทนต์
ร้องไห้ให้ผีโอ๋
acting อันนี้คือ acting
แต่กูนั่งร้องไห้ให้ผี
โอเคไปดูกันครับเดี๋ยวรอดูกันทุกคน
ตกใจจนปีนฉากพังอะปีนขึ้นไปอยู่ข้างบนก็
อันนั้นน่ากลัวผีอันนั้นน่ากลัวผีอีกนะ
ใกล้ใกล้เข้าแล้วครับรู้สึกยังไงบ้าง
กลัวคือถ้าเห็น
เจอกันวัยรุ่น
กันนะเนี่ย
อ๋อมันคือการ acting
การแสดงเราเรียนแบบใช่เราเรียน
เราจะกลัวอะไรวะเรามีสี่ดูน้องมีสองคน
แต่แน่นอนไม่ได้ยิงกูแน่
มึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปังมึงยังตีกันอีกเหรอคิดหน่อยเถอะพ่อหนุ่มอย่าเสลอจะไม่เจอหากแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอน
เอาแล้วทุกคน
พร้อมแล้วครับ
เรากำลังไปไหนอันนี้คือกลุ่มแรกของเราครับ ทุกคนไม่มีใครกลัวแล้วครับ
ไปดิ ไปแล้วขวานะครับ
ยัง โอ้โหไม่เห็นเลย เฮ้ย มันไม่มีอะไรต้องกลัวเว้ยจริง
เฮ้ยแต่ตอนนี้เงียบเงียบไปแล้วเฮ้ยเงียบจริง
ไม่ใช่ว่าเป็นลมไปแล้ว
เงียบจนช็อกไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยกูเอ้ยเอ้ยยัง ไม่เห็นหน้ากูด้วยตอนนี้
มันก็เบรกออกมา
มาแล้วเสียงเริ่มมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับเอ้ยไปทางไหนอะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้
ไปทางไหนครับเฮ้ยยัง
ไอ้ฮอยัง
เฮ้ยมันต้องมีสักที่สักจุดแหละ
ไปครับไปครับ
ทุกคนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเอ้ยเอ้ยเห็นมือนะเฮ้ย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  เห็นมือนะเห็นมือนะ อุ้ยอุ้ย
เหลือเรา
เฮ้ย
กูพูดวันดีมา10 กว่ารอบแล้ว
มึงต้องพูดอย่างนี้ไหม
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาแล้วอ่ะ
มันเป็นนักสู้มันจะฟูด้วยมือและตีแต่ไอ้เขียวเป็นแค่นักสู้ แต่ว่าเพื่อนมันยืนปืน
มีแน่ตรงเนี้ย
วิ่งแล้ว
ตายกูตาย
ไปแล้วนะ
เอาเรื่อง
แน่เนี่ยลุงแน่
ไอ้สัตว์ ปากแตกเลยเยี่ยมกระโดด
ไอโอกระโดดจริง
บ้านผีสิงได้แผล
ไอโอไอคะทิ้งเพื่อนโอเคนี่อยู่ข้างหลังกู
ไม่รู้ผมหลาแล้วผมไม่กลัว
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยกูใจจะว่า acting นะทุกคน acting แต่ผมว่า
ตอนเนี้ยใครมีชู้วะ
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
เอาเลยเปล่ากูเห็นเป็นตัวเลยเมื่อกี้
ห้องนี้ห้องนี้ทุกคน
พี่วิ่งไปเปล่า
อุ้ยห้องนี้กิน
วิ่งไปเด้อ
เรียกไปเลยสัตว์
กูโดนฟันขากูโดนจิ้มเต็มเลย
ไอ้ฮัทปากแตก
ไม่ได้โดนผีนะ
โย
สมมติอันนี้เป็นมีดใช่ป่ะเขาแบบ แล้วจากนั้นเขาก็อย่างนี้กูก็เลยโอ๊ย แล้วจากนั้นก่อน ขอ request หน่อย ประเด็นคือไอ้เนยให้กูอยู่หลังแต่พอผีมาไม่รู้ทำไม หาแต่ผี
กูวิ่งไก่กันเลยสองคน แล้วกูไปเจอผีด้านหน้ากูเลยถอยหลังกลับมาเจอพวกมึง
แต่กูไม่รู้กูได้กลิ่นคาวเลือดอย่างเดียว
acting
ยังไงบ้างตอนนั้น
ผม acting ทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อ
มันอยู่นี่นะอยากพอเขาโผล่หัวมาปุ๊บแม่งโดดปุ๊บ นี่เข้านี่
ก่อนใกล้ออกกูอยู่ยังไงรู้ป่ะถอยหลัง กูอย่างนี้เลยไม่ถอยหลังแล้วผีแม่งก็อยู่ แล้วเขาก็บอกห้ามทำร้ายผีนะถอยหลัง